ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ ก็นะครับ ก็ได้มีนะครับ FC นะครับ ทักท้วงมาเนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกว่า บวกผิดนะครับผมมานั่งคิดดูไล่ใหม่โชคนะครับก็ เป็นอย่างที่นะครับ FC ได้บอกแล้วนั้น ผมก็จะมาแก้ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ บอกต่อบอกเล่าให้ฟังนะครับผมก็น้อมรับ ฟังนะครับแล้วก็ผิดนะครับผิดตรงใดนะครับนะ ก็จะผิดตรงในตรงนี้นะครับเพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็น83นะครับ24ไม่ใช่83 21ดังนั้นตัวนี้มันก็ต้องเป็น4นะครับนะนั้นมันผิดนะครับนะเมื่อมันผิดตรงนี้แอดก็ นะครับจะทำการนะครับ แก้ไขให้ใหม่นะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะ รวมไปด้วยชุด2ตัวบน สูตรเก่าของงวดที่แล้วนะครับเอาให้ดูกันนะ เดี๋ยวเราไปดูการแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมได้ นำมาเขียนให้ใหม่นะครับจะได้ไม่สับสนกันนะครับ สูตรเทียบเลขเด่นนะครับนะเน้นที่2ตัวบนนะครับ2ตัวล่างด้วยก็แล้วกันนะครับก็กันไม้ติดไม้ติดมือไว้นะครับอ่ะ มาดูในส่วนวิธีคิดวิธีทำนะครับก็จะใช้นะครับ เลข2หลักแสน2ครั้งนะครับบวกกันเนาะ2บวกกัน2ครั้งก็จะเป็น4นะครับ บวกด้วย8 3เป็น24เนาะ8บวก8เป็น16 16บวก8เป็น24ก็ได้4นะครับ บวกด้วย2นะครับนะ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือเลข0นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น2นะครับนะ ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับบวก5คงที่นะครับนะ บวก5คงที่ก็จะได้5นะครับบวก2คงที่ก็จะเท่ากับ7นะครับนะ ก็จะเป็น7นะครับผลลัพธ์คงที่ไปดูในส่วนของเทียบเด่นหลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆ นะครับ8 4ก็เป็น32เนาะ8บวก8เป็น16 8บวก8เป็น16ก็จะเป็น32ก็ใส่ตัวหลังนะครับ32นะครับ7บวก7เป็น4นะครับอ่ะก็จะได้มาแล้วครับก็จะเป็น2 4บวก1คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7นะครับนะ2 4 4 5 6บวก1เป็น7อันนี้ก็ผิดนะครับตัวนี้ก็บวกผิดนะอันนี้4 5 6 7มันต้องเป็น7นะครับไม่ใช่8และ0ดังนั้นมันผิดนะครับ มันผิดแอดก็ขอแก้ไขนะครับอ่ะ ดังนั้นนะครับ5บวก2ก็จะเป็น7เนาะ ผลลัพธ์ก็คือ7นะครับบวก1คงที่นะครับเราไม่ใช่บวก1คงที่บวก2คงที่นะครับ ก็จะเท่ากับ9อ่ะ ก็เห็นแล้วนะครับว่า ตัวเลขที่ชนกันอยู่เนี่ยมันคือเลข7นะครับ มันคือเลข7นะครับ ในส่วนอีกหนึ่งใบนั้นนะครับที่ผม ได้เขียนลงไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะ นะไม่มีเลข2เลย2จะอยู่หรือเปล่าอันนี้เด่น10หน่วย ผมก็จับคู่ไปแบบนี้นะครับก็ 2จะอยู่ในอีกสูตรหนึ่ง นะครับอยู่ในอีกหนึ่งสูตร อันนี้คือ2ตัวบนสูตรเก่า ในสูตรนี้มันมีเลข2นะครับและเลข0นะ มันย่อมมีความแตกต่างกันนะครับนี่ นะครับตัวเลขมันไม่ชนกันแล้วนะครับเนาะมีแค่เลข0ที่ชนเอามาเทียบได้คือเลข0ที่มันชนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ชนเลข0นะครับและเลข7นะ ส่วนตัวนี้ชนที่1และ2อ่ะมันมีความแตกต่างนะครับสูตรนี้นั้นจับชนกันไม่ได้นะครับนะได้ที่มันชนมีแค่เลข0นะครับก็น่าจะเป็น02นะ02นะครับเน้นให้ไปที่02นะครับ22นะ12ชุดที่มีเลข2ก็คือเป็นชุดเด่นไปนะครับ นะในสูตรนี้นะครับเราเอาเทียบดูแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามา อันนี้ผมจับดูให้ดูแล้วนะครับเป็นตำราตัวนี้เนาะนะครับเป็น2ตัวบนนะครับและนะครับอันนี้เป็น2ตัวบนนอกจับคู่นะครับเนาะอันนี้มาดูในส่วนของเทียบเลขเด่นนะครับจับคู่ได้เช่นกันนะครับเมื่อมีตัวชนลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับเมื่อมีตัวชนนะครับ เมื่อมีตัวชนมาในลักษณะนี้นะครับก็จะจับคู่เล่น จับคู่นะครับเสี่ยงโชคได้เลยนะครับเป็นตัวใดบ้างนะครับก็จะมาดูกัน นะครับนะ ตั้งนะครับ0นะครับ07นะครับ09นะครับ57นะครับ59นะครับ77นะครับนะ77นะครับ79 7จะอยู่ต่อหรือเปล่านะครับก็ต้องนะครับหาชุดนี้คือเน้นบนนะครับเพื่อนๆนะ เป็นสูตรเน้นบนนะครับ นะก็มาดูกันไปว่าเน้นบนนะครับ ของวันที่1 7 6 6นะครับจะเป็นตัวใดนะครับ ตามที่ผมเน้นให้ดูนะครับผมเน้นให้ไปในส่วนของ07นะครับ57 77 79นะครับก็จะตกอยู่ตรงนี้ทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับจากสูตรเทียบเลขเด่นเนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับชุดเลขที่มีเลข0ก็ยังคงน่าติดตามอยู่นะครับในของสถิติ0งวดที่แล้วก็มี7ของงวดที่แล้วก็มีนั้นก็ให้เป็นแนวทางนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของสูตร2ตัวบนอีกหนึ่งสูตรที่เป็นชุดสรุปที่ผมนะครับ นะให้ไว้อันนี้ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้นะครับนะ ชอบเป็นชุดผมก็จะรวมนี่เป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะที่ผมให้ชมนะครับอันนี้มาแก้ให้ใหม่นะครับแก้ไขให้แล้วนะครับนะ อันนี้แก้ไขให้แล้วนะครับมาดูในส่วนของสูตร2ตัวบนสูตรนี้นะครับนะงวดที่แล้วเนี่ยนะครับ มาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับนี่นะครับ7ตัวนี้ก็เข้า2ตัวนี้ก็เข้านะครับนี่ นะ สูตรนี้เข้านะครับ สูตรนี้จะเข้าทั้งบนและ ล่างเลยนะครับเนาะ นี่อ่ะสูตรนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่นะครับสูตรนี้เข้าบนล่างเลยนะเป็นสูตรใหม่เดี๋ยวนี้เป็นสูตรเก่าแล้วแหละนะครับเป็นสูตรเก่าแล้วนะครับก็ เอามาอยู่กันไปในสูตรเก่าเลยนะครับแอดจะรวบรัดและตัดตอนมาให้ในชุด 2 ตัวบนไปเลยนะครับนะ นี่นะครับวิธีคิดก็อยู่ข้างหลังนี่แหละทีนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของวิธีคิดนะครับ2ตัวบนนะครับ วิธีคิด2ตัวบนของเรานะครับอันนี้มันเต็มเนาะ นะครับ มันก็เข้าเนาะผลรางวัลมันออก8 7 2และ3 0นะครับ ก็72นะครับ03นะครับตัวกลับ นะครับ ก็จะเข้ามา ในตำแหน่งนี้ตรงๆนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ให้ชมนะครับเดี๋ยวไฮไลท์ให้ดู ขอไฮไลท์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าในชุดนี้ นะครับมา บนล่างเลยนะครับนี่ ครับ มาครบเลยนะครับ นะครับก็เป็นสูตรที่ เดินดีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ในงวดต่อไปนะครับ เดี๋ยวแอดมาขึ้นที่หน้าใหม่บินใบใหม่นะครับ ขึ้นบินใหม่ๆนะชุด2ตัวบนนะครับนะครับ เขียนหัวมุมนะครับสูตรเก่านะครับเพื่อนๆนะ เป็นสูตรเก่านะครับนะ นะครับ นะครับ2ตัวบนนะครับโอ้ยปากกาหมด นะครับ สองตัวบนนะครับนะ ก็ขอฝาก นะครับสูตรเก่า2ตัวบนนะครับเนาะ ก็มาดูกันมาดูนะครับวิธีทำนะผลรางวัลที่ออกคือนะครับเนาะ ตัวแรกนะครับก็จะใช้รางวัลที่1มาตั้งนะครับนะ คืออะไรนะครับ264เนาะ หลัก10นะครับ2 6 4 8 7 2นะครับนะ ก็จะได้มาตามนี้นะไปดู นะครับในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นนะครับ2 6 4 8 7 2นะครับอ่ะ เลขที่ต้องบวกคงที่นะครับทุกครั้งนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับสูตรที่1บวก9นะครับสูตรที่2นะครับบวก8นะครับ อ่ะตัวที่ต้องบวกในของสูตรหลัก10นะครับก็จะเป็นนะครับหลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักพัน2ครั้ง นะครับหลัก10บน1ครั้งนะครับสูตรที่2ใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักร้อยนะครับ3ครั้งนะครับหลัก10บนนะครับ2ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับอ่ะก็จะได้คู่มาเป็น10หน่วยเลยนะครับในชุด2ตัวบนนี้อ่ะมาดูนะครับ ดึงมานะครับ ดึงตัวเลขมานะครับ6นะครับ4บวก4เป็น8นะครับ บวก7นะครับนะ6บวก8เป็น4นะครับ4ไปบวก7เป็น11 11บวก9นะครับก็จะเท่ากับ0นะครับนะครับ6บวก8เป็น4นะครับ6บวก8เป็น14 14บวก7เป็น21 21บวก9นะครับก็จะเป็น0นะครับอ่ะบวกด้วยเลขคงที่1นะครับอ่ะบวก1ก็จะเป็น1นะครับบวกด้วย5คงที่ก็จะเป็น6นะครับ6นะครับ บวก3คงที่อีก1ครั้งนะครับก็จะเป็น9นะครับบวก3คงที่อีก1ครั้งก็จะเป็น2นะครับดังนั้นในหลัก10บนก็จะได้ที่0 1 6 9 2นะครับ5ตัว นะครับนะไปดูในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับ ดึง6มานะครับเพื่อนๆนะ บวกด้วย8 3เป็น24เนาะ16 16บวก8ก็จะเท่ากับ4เนาะใส่4นะครับ7บวก7เป็น4นะครับบวกด้วย2คงที่นะ6บวก4เป็น10นะครับ10ไปบวก6นะครับ10ไปบวก4เป็น14 14บวก2เป็น16 16ไปบวก8ก็จะเท่ากับ4นะครับ บวก1คงที่นะครับเพื่อนๆนะเป็น5นะครับ บวกด้วย5คงที่นะครับก็จะเท่ากับ0นั้นในงวดนี้น่าจะเห็นตัวเด่น แล้วนะครับเพื่อนๆนะ น่าจะเห็นตัวเด่นแล้วนะทีนี้ นะครับผมก็จะพาไปจับคู่นะครับ จับคู่นะครับ ไปดูการจับคู่นะครับจับคู่ในหน้านี้เลยดีกว่าเนาะ นะครับนะจับคู่นะครับเพื่อนๆนะแอดขออนุญาตปรับกล้องนะ ไปดูในส่วนการจับคู่นะครับเนาะเราก็จะตั้งผังไว้นะครับนะชุดเต็มนะครับนะ ของวันที่1นะครับ7 6 6นะครับเลขที่จะจับนะครับ ก็คือ0นะครับ04นะครับ05นะครับ00นะครับ14นะไล่ไปนะครับตั้งผังนะครับตั้งผังตัวเลข15นะครับ 10 นะครับ 64 65 นะครับ 60 94 95 90 นะครับ ในสูตรเก่าสูตรทุกสูตรนั้นนะครับ ไม่มีตัวเลขชนกันเลยนะครับนะมีชนอยู่เลข2นะครับนะ แต่ในสูตรนี้ผมจะให้เด่นที่ตัวใดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆดูกันนะครับอ่ะ นะครับก็ให้ดูกันนะครับเป็นเลขเด่นตัวใดนะครับนะ ปรับกล้องนิดนึงอาจจะได้เห็นกันชัดๆนะครับอ้าวทีนี้นะครับ มีชุด2ตัวบนนี้นะครับ นะครับ ผมให้เด่นบนนะครับเด่น2ตัวบนนะครับเด่นบนนะครับเด่นบนในสูตรนี้นะครับนะ จะเด่นอยู่ที่เลขนะครับ เลข0นะครับนะเด่นบนที่เลข0นะครับเพื่อนๆนะ เด่นบนที่เลข0นะครับดังนั้นตัวที่ต้องจับไว้นะครับก็จะเป็นนะครับ04 05 00 10 60 90 02นะครับนี่ก็จะเป็นชุด เน้นบนนะครับนะ เน้นบนนะครับนะ เดี๋ยวก็ติดตามกันไว้เรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าในสูตรเนี้ยเลขศูนย์มันมาชนกัน กับสูตรนี้นะครับนะศูนย์มาชนกันกับสูตรนี้นะครับไอ้ถึงให้เป็นเอกบนนะครับในจับมาเนี้ยก็จะมี1 2 3 4 5 6 7นะครับ7คู่นะ เดี๋ยวไปตัดเลขดวงเลขดับเลขเด่นของเรานะครับเลขเด่นของเราถ้าไล่ดูจริงๆนะมันก็จะไปชนอยู่ ชนอยู่สูตรใดนะครับนี่ เราก็มาเทียบดูนะมี0กับ7นะครับที่ชนอันนี้ชน7 7ไม่มานะครับ7ไม่มีในหน้านี้สูตรนี้ไม่มี7ก็จะมี5อยู่09ก็ได้นะครับนี่09ก็ได้นะครับนี่09ก็ยังได้อยู่นะครับนะ ดูแล้วเนี่ยแต่ละสูตรเนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะครับเดี๋ยวแอดจะไปจับเลขเด่นคัดให้อีกทีก็คงจะเป็นในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับนะเอาก็ให้เพื่อนๆดูนะครับนะ สูตรทุกสูตรนะครับนี่2สูตรเนี่ยอันนี้เขียนใหม่นะครับ บอกอีกหนึ่งครั้งนะครับสูตรนี้สูตรเก่าเขียนใหม่นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับใหม่งวดที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับในวันนี้แอดจับชุดสรุปให้เลยนะครับไม่ต้องไปดูสถิติให้มากนะอยากรู้อยากเห็นสถิตินะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ คำนวณย้อนหลังดูได้เลยในสูตรนี้นะครับสูตรเก่าเนี่ย2ตัวบนเนี่ยแอดให้เด่นที่เลข0นะครับตามที่ขีดไว้ให้ข้างล่างเนี่ยนะครับคือตัวเด่นของมันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับนะจับตัวชนกันดู2สูตรนี้นะครับนะจะได้ตัวเด่นหรือเปล่าก็เอาไปดูกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันก็ขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ